สวัสดีค่ะ ดวงดีกับเลขเด่นช่องแม่น้องแจงมาแล้วค่ะ มื้อนี้แม่น้องแจงก็จะเอาเลขหลักหน่วย มานำเสนอนะคะ ส่วนใครไม่อยากจะฟังแม่น้องแจงก็ท้ายคลิปลูดปื๊ดได้เลยค่ะ แต่ลูดก็พอถึงตัวเลขแล้วก็หยุดแล้วก็ถ้ามันมองไม่ชัดไม่เห็นก็ เอามือหยุดวิดีโอไว้แล้วก็ ทำอย่างนี้นะคะ มันก็จะขยายเป็นตัวโตๆให้นะคะ นะก็เอามือไปจิ้มตรงหยุดวิดีโอไว้แล้วก็เอามือไปวางไว้ตรงช่องหน้าโทรศัพท์นั่นแหละค่ะ ตรงช่องวิดีโอนั่นแหละ แล้วก็ค่อยๆคลี่ออกอย่างนี้นะคะ มันก็จะตัวโตๆแม่น้องแจงก็ มีคอมเมนต์มาบอกบางคนก็อ่านไม่ทัน บางคนก็ดูไม่ทัน บางคนก็ไม่เห็น บางคนก็คงจะทำงานอยู่ แล้วก็ฟังแม่น้องแจงพูดแม่น้องแจงก็เลยลืมอ่านตัวเลขให้แม่น้องแจงก็ขอโทษด้วยนะคะ รอบหน้าแม่น้องแจงจะ ระมัดระวังมากกว่านี้ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับแม่น้องแจงด้วยนะคะ แม่น้องแจงก็บ่ถือดอกค่ะเลข ยังดียังเหลือเงินซื้อโตปะทู่ไว้ถ้าปนอีกโชคดีมีเท่านั้นค่ะ ผู้ใดได้ซ้อยจุกอะ แม่น้องแจงก็ไม่รู้จะพูดยังไง แม่น้องแจงทำเต็มความสามารถแล้วค่ะ แม่น้องแจงทำเต็มความสามารถแล้วจริงๆนะคะ อขอโทษ เอฟ ซี ขอโทษจริงๆค่ะ ขอโทษจากใจนะคะ ขอโทษมากๆค่ะที่ ไม่สามารถที่จะ หยิบให้มันตรงๆได้อะแม่น้องแกงก็พยายาม คือมัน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 เยอะจริง มันเยอะจริง แม่น้องแกงก็ยอมรับว่ามันเยอะจริงหวยแม่น้องแกงก็ไม่ชอบหรอก แม่น้องแกงก็ทำมาอย่างนี้ตั้งนานแล้วล่ะ คือคนชอบตัวเลขเนาะถึงได้มาทำ YouTube เนาะ จะเข้าสองเดือนแล้วนะคะ อีกไม่นานนะคะ ชอบตัวเลขนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ คือก็ก็เอาประสบการณ์ที่ตัวเองเคยมาทำแล้วก็เอามาตัดออกตัดออกมีสูตรอะไรบ้างแล้วก็ตัดออกก็ตามสูตรนะคะ ตามสูตรค่ะ ถูกผิดก็ขึ้นอยู่กับสูตรแม่น้องแกงก็ไม่สามารถรับรองได้ว่ามันจะ เป๊ะเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันเข้าก็เข้าตามสูตรหลุดก็หลุดตามสูตรแม่น้องแกงก็พูดได้แค่นี้ค่ะ คือมันไม่รู้จะอธิบายไปคำไหนช่องไหนยังไงแบบไหนอย่างเงี้ย คือมันเป็นความผิดพลาดของแม่น้องแจงเองแม่น้องแจงเข้าใจอยู่นะคะ ก็ขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ แต่ถ้าใคร ไม่อยากจะได้ชุดเต็มแม่น้องแจงก็มีหลักหน่วยก็หยิบไปเลยนะคะ เอาหลักสิบดีๆมาประกบ คลิปที่แล้วแม่น้องแจงก็เอาเลขวิ่งสองตัวบนมาแน่หนึ่งตัวนำเสนอไปแล้ว ก็ลองเอาไปประกบกันดูนะคะ หรือจะรอให้แม่น้องแจงประกบให้ก็แม่น้องแจงจะประกบให้ในคลิปหน้านะคะ ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังอีกครั้งค่ะ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับแม่น้องแจงเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็อาจารย์ฟีน่านะคะรับดูดวงเปิดดูดวงแล้วนะคะใครอยากจะดูดวงก็ส่งเข้ามาทางช่องแม่น้องแจงดูฟรีผ่านไลน์แม่น้องแจงส่วนใครจะทักหาอาจารย์ฟีน่าโดยตรงได้เลยนะคะค่าดูเริ่มต้นเก้าสิบบาทค่ะ ดูดวงโชคลาภดวงลายมือดวงวันเดือนปีเกิดนะคะทักหาท่านได้โดยตรงนะคะที่เว็บที่แม่น้องแจงขึ้นให้นี่แหละค่ะตามนั้นเลยนะคะทักท่านได้เลยค่ะ เอาเป็นว่าเข้ามาเบิ่งตัวเลขกันเนาะค่ะเนาะมาค่ะเรามาดูตัวเลขกันนะคะว่าหลักหน่วยเราได้อะไรมาบ้างนะคะวันที่ สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะงวดที่ผ่านมา หลักหน่วยของเราก็เข้าอีกแล้วนะคะเข้าติดต่อกันมายาวมากค่ะเท่ากับแม่น้องแจงเปิดช่องเลยนะคะ หลักหน่วยของเราก็มีสามมีศูนย์มีเจ็ด มีสี่แล้วก็มีหนึ่ง งวดที่ผ่านมาก็เข้าศูนย์นะคะงวดที่ผ่านมาเราเข้าศูนย์ส่วนงวดนี้จะมีอะไรบ้างเราก็มาดูกันค่ะว่าแม่น้องแจงจะได้อะไรมาบ้างนะคะ นี่นะคะหลักหน่วยของเรางวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ หลักหน่วยของเราก็จะได้เจ็ด สี่ หนึ่ง แปด ห้านะคะ โดยที่เราเอาหลักหน่วยบน มาเป็นตัวตั้งนะคะแล้วก็บวกค่าคงที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่แม่น้องแจงก็จะเอาแต่เลขท้ายมานะคะ สิบสี่บวกเจ็ดก็จะได้เท่ากับสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดบวกเจ็ด ก็จะได้เท่ากับสิบแปดนะคะ สิบแปดบวกเจ็ด แปดบวกเจ็ด ได้เท่ากับสิบห้านะคะ ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นเจ็ด สี่ หนึ่ง แปด ห้า ผลลัพธ์ของมันนะคะนี่คือผลลัพธ์ของมันนะคะ แล้วก็นี่คือผลลัพธ์นะคะ ส่วนใครที่มีหลักสิบดีๆก็เอาไปประกบคู่ได้เลยนะคะแม่น้องแจงไม่มี แม่น้องแจงไม่หวงค่ะชอบตัวไหนก็จัดขัดก็ผ่านนะคะแม่น้องแจงนำมาเสนอเท่านั้นเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ส่วนใครที่ ไม่อยากฟังแม่น้องแจงก็ขอโทษด้วยนะคะแม่น้องแจงก็จะพูดรวบรัดตัดตอนให้น้อยที่สุดเราจะมาดูคอมเมนต์กันต่อนะคะ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาอีกค่ะว่าอย่าใช้ อย่าใช้เลขอย่าใช้ตัวเลขที่เป็นสองเส้นให้ใช้เส้นเดียวแม่น้องแจงแก้ไขให้แล้วนะคะ คนที่ทักเข้ามาขอบคุณมากค่ะ แล้วก็มีหลายคนก็เข้ามาบอกเหมือนกันไม่ได้แม่น้องแจง ก็เลยไม่ได้เอาเก้าศูนย์ไม่ได้ค่ะ เห็นอยู่แต่ไม่ซื้อเพราะว่าเห็นตัดออกแม่น้องแจงก็บ่รู้ดอกค่ะว่ามันสิออกหรือบ่ออกแม่น้องแจงก็ตัดตามสูตรละค่ะแม่น้องแจงก็บ่ถือคือกันบ่ถือคือกันค่ะกินปลาทูอีกคือกันค่ะ แม่น้องแจงก็ทำเต็มความสามารถแล้วนะคะมันก็เยอะนะเลขของแม่น้องแจงชุดเต็มมันมียี่สิบตัวถึงยี่สิบห้าตัวเลยนะคะที่ยังไม่ตัดนะคะชุดเต็มนะคะชุดเต็ม ที่ยังไม่ตัดแม่น้องแจงมันมันเยอะแม่น้องแจงก็รู้ว่ามันเยอะอยู่แม่น้องแจงก็ชุดสิบหกตัวขึ้นทั้งนั้นนะคะ ถ้าต่ำกว่านี้ก็คือหลุดค่ะ แต่ถ้าจะเอาแบบไม่หลุดเลยบนล่างก็จะมี ยี่สิบ สิบหกถึงยี่สิบห้าตัวบางครั้งมันก็จะชนกันก็จะเหลือน้อยตัวหน่อยบางครั้งที่มันไม่ชนกันมันก็เต็มแม็กเลยค่ะยี่สิบห้าตัวทุกสูตรจะเป็นแบบนั้นเกือบหมดค่ะก็จะมีออกมาค่ะโอ้เขาก็ได้อยู่นะผมมองเห็นสีผมมองไม่เห็นครับสีแดงดีกว่ามีคนแนะนำมาอย่างนี้ผมมองไม่เห็นสีแดงดีกว่า ก็ถ้าใครมองไม่เห็นนะคะก็หยุดหน้าวิดีโอไว้นะคะเอามือไปติ๊กตรงหน้าวิดีโอไว้มันก็จะหยุดค่ะพอหยุดแล้วก็เอานิ้วไปเขี่ยตรงกลางๆมานะคะดีดเอามือจีบเหมือนจีบเหมือนจีบบัวนะคะ เหมือนจีบเหมือนเราหยิบของแหละแล้วก็ค่อยๆคลี่นิ้วเราออกนะคะมันก็จะขยายตัวเลขโดยอัตโนมัตินะคะ บ่ต้องเขียนสองเส้นก็ได้ครับเอาแค่เส้นเดียวเข้มๆขอบคุณค่ะแม่น้องแกงทำให้แล้วนะคะแม่น้องแกงมีปัญหาเรื่องตัวหนังสือนะคะเขียนไม่สวยค่ะ ตัวหนังสือกว่าแม่น้องแกงจะได้แต่ละตัว <laughs> กว่านะกว่าจะได้แต่ละตัวนะคะแม่น้องแกงเขียนแล้วเขียนอีกคัดแล้วคัดอีกนะคะ แม่น้องแกงมีปัญหาเรื่องตัวหนังสือค่ะเขียนไม่สวยค่ะก็เขียนคนเดียวเข้าใจคนเดียวนะคนอื่นไม่สามารถเข้าใจได้เราก็ต้องมาปรับปรุงตรงที่ว่าเราเอามาลง YouTube แล้วเราก็ต้องพยายามเขียนให้ทุกคนเข้าใจกับเราอะ รู้ว่าเราจะสื่อถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังไงแม่น้องแกงก็ขอโทษด้วยนะคะแม่น้องแกงก็จะพยายาม ปรับปรุงให้ดีที่สุดจัดแล้วครับแปดเจ็ดงวดที่แล้วนะคะนี่ก็คือคอมเมนต์ของ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมานะคะส่วนใครอยากได้หวยหรือว่าเลขปฏิทินอีกครั้งหนึ่งก็คอมเมนต์มาได้นะคะถ้ามี เอฟ ซี คนไหนอยากได้หวยปฏิทินจีนอีกรอบหนึ่งก็ คอมเมนต์เข้ามาได้แม่น้องแกงก็จะเอามาลงแต่ถ้าไม่มีใครต้องการอีกแม่น้องแกงก็จะไม่เอามาลงนะคะส่วนหวยลาวรออีกนิดนึงค่ะแม่น้องแกงยังไม่มั่นใจสูตรแม่น้องแกงเรียนอยู่ก็ไม่อยากจะให้มันพลาดนะคะเพราะว่าการผิดพลาดนั่นก็คือเงินทั้งนั้นนะคะเงินทั้งนั้นนะคะที่ผิดพลาด ไม่ใช่ <laughs> แม่น้องแจงก็เลยเป็นห่วงอ่ะก็เลยอยากจะให้มันแม่นๆหรือว่าแบบคัดเต็มที่ถ้าพลาดเราก็เอออย่างน้อยเราก็ทำเต็มความสามารถแล้วไม่ใช่ว่าอยากจะทำอะไรก็เอามาลงสุ่มสี่สุ่มห้าให้ เอฟ ซี เสียเงินเล่นอะไรประมาณนั้นนะคะแม่น้องแจงก็นำมาเป็นแนวทางนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านยาคิดว่าแม่น้องแจงจะแม่นขนาดเป๊ะๆนะคะแม่น้องแจงไม่มีความสามารถเยอะขนาดนั้นแม่น้องแจงนำมาเสนอเท่านั้นนะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้าเอาไว้กันซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะแม่น้องแจงจะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ